ท้าย
ว่าเอาแตงสักสามลูกไหม ให้ก็มัดทีละดึงสามทีเดียวสามสีเลย
เราก็อยากจะให้คนพูดนั่นนั่น
อืม
โชคมีลาภนะแม่ตานี
เออให้โชคให้ลาภสัก
ให้โชคให้ลาภลูกอืม
งวดนึง
อืม
เอางวดแก่ๆเลยถูก
ให้ลาภแล้ว
อืม เคยเจอไหมครับป้ากล้วยแปลกๆอย่างนี้
ฮะ
เคยเจอไหมฮะ
ไม่ ไม่เคยอะ
ไม่เคย
ไม่เคยอืม
เอาให้ร่ำให้รวยนะอ่ะ อ้ามอ่ะให้ลูกร่ำรวย สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดใช่ไหม
แต่เนี่ย อีเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
อ่า
เพิ่ง เห็นเมื่อวานวันที่แหละถังกอไผ่เนี่ย
อืม อ๋อ ป้าจะเกิดมาเคยเห็นกล้วยแปลกแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมอืมต้นใช่ไหมคุณป้า
จ้ะ ออกกลางต้น
ครับนับได้กี่หวีแล้วนะ ทั้งหมดอะ
ทั้งหมดแปดหวี
เมื่อกี้เนี่ย แปดหวีแล้วใช่ไหม
จ้ะแปดอะดิ
แปดอืม ครับ
แหลม